อื้อหือ
น้อย
จังมันรสชาติมันต่างกับไอ้ที่เรากินกลางวันเยอะว่ะ
มันเป็นยังไงอะ
ไอ้นี่มันมีความรู้สึกว่ามัน มีเปรี้ยวมีหวานมีมันครบรส
มันแพง
ต้องแพงกว่า
ไม่ไอ้นี่แพงกว่า
เหรอ ยี่ห้อเดียวกันปะ
อืม
ยี่ห้อเดียวกันปะ
อืม ไอ้นี่แพงกว่าแต่ว่าไอ้นี่มันดูน่ากิน น่าทานมากกว่า มันมีหลายหลากหลายรสชาติ อือหือเป็นไปปีหน้าเกิดใหม่
เกิดพรุ่งนี้เลยไหม
พรุ่งนี้วันเกิดฉัน จะกินเผื่อพรุ่งนี้ งานวันเกิดฉันไม่มีหรอกฉันมากินของงานคนอื่น
อะไรวะ แทบงานวันเกิดคนอื่นเขาซะงั้น
เนาะทำงานคนอื่นที่ไหน งานเกิดเมียตัวเอง
อืม
เห็นไหมป่านเวลาเขาเกิดเขาเกิดใกล้ๆกัน ปาดมือ
เราไม่เห็นได้ไหมทำไมเราต้องเห็นด้วย
เห็นด้วยกันน้อย เดี๋ยวจะไม่มีเพื่อนละ ก็อร่อยว่ะ เกรงใจมากเลยอ่ะหมดแฟนหนึ่งนะ
เร็วอ่ะ
เดี๋ยว หวานไปไหนวะไม่เคยหวาน เรียกร้านหน่อยดิจัง
หวานกำลัง
ไปไหม
ทำงานบ้านอยู่ เขาจะออกมาตอนเที่ยงคืน